เขียนตัวเลขฮินดูอารบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวน มีภาพมาให้นะคะ เหมือนกันนะคะ นับสิคะว่ามีตั้งละเท่าไร 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มีตั้งละ10นะคะ นับเพิ่มทีละ10ค่ะ 10 20 30 40 50 60 70 นับเพิ่มทีละ1 1 2 3 4 5 6 7 70 กับ 7 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอารบิกได้ว่า 77 เขียนเป็นตัวเลขไทย 77 เขียนเป็นตัวหนังสือ 77 เขียนตัวเลขฮินดูอารบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวน มีภาพมาให้ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แท่งละ10นะคะ นับเพิ่มทีละ10ค่ะ 10 20 30 40 50 60 70 80 นับเพิ่มทีละ1 1 2 3 4 5 80 กับ 5 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอารบิกได้ว่า 85 เขียนเป็นตัวเลขไทย 85 เขียนเป็นตัวหนังสือ 85 เขียนตัวเลขฮินดูอารบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวน มีภาพมาให้ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มีแถวละ10นะคะ นับเพิ่มทีละ10ค่ะ 10 20 30 40 50 60 70 80 90 นับเพิ่มทีละ1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 กับ 8 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอารบิกได้ 98 เขียนเป็นตัวเลขไทย 98 เขียนเป็นตัวหนังสือ 98 เขียนตัวเลขฮินดูอารบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวน มีภาพมาให้ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แถวละ10นะคะ นับเพิ่มทีละ10ค่ะ 10 20 30 40 50 60 70 80 90 นับเพิ่มทีละ1ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 90 กับ 9 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอารบิกได้ 99 เขียนเป็นตัวเลขไทย 99 เขียนเป็นตัวหนังสือ 99 เขียนตัวเลขฮินดูอารบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวน มีภาพมาให้นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เหมือนกันทุกอันนะคะ แสดงว่านับเพิ่มทีละ10ค่ะ 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอารบิก 100 เขียนเป็นตัวเลขไทย 100 เขียนเป็นตัวหนังสือ 100